กินไข่แบบไหนอายุยืน กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืน ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ไข่เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนไทยไม่ว่าจะเอาไปต้มยำผัดแกงทอดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายหลายเมนูกันเลยนะครับ คุณจำไว้เลย กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาว ตามไปดู ข้อที่ 1 กินไข่ต้มสุก หลีกเลี่ยงไข่ลวกที่ไม่สุกเพราะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ กินเข้าไปอาจทำให้ท้องเสียไม่ดีต่อลำไส้เรานะครับ ไข่ต้มสุกดีที่สุดครับ ข้อที่ 2 เติมเครื่องปรุงให้น้อยที่สุด ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ เช่นพวกซอสมะเขือเทศ น้ำปลาอะไรต่างๆ เหล่านี้ จะมีส่วนประกอบของโซเดียมสูง ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักมากเลยนะครับ แนะนำให้จุ่มน้อยๆ เติมน้อยๆ แต่พอดี ข้อที่ 3 กินไข่ให้เหมาะสม ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันก็มีงานวิจัยเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเรากินไข่เข้าไป ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดตัน สามารถกินได้ แต่อย่างไรก็ตาม กินมากไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม คนแข็งแรงไม่มีโรคกินวันละ 2-3 ฟองก็ไม่มีปัญหา แต่คนเป็นโรคเบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง ไขมันในเลือดสูง อาจจะต้องลดน้อยลงเหลือวันละ 1 ฟอง หรือว่าสัปดาห์ละ 3-4 ฟองนะครับ ใครที่ชอบกินไข่กันก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ